ครับ ครับเอ่อ สวัสดีครับครัวป่าตองไม่ลองไม่รู้นะครับ ครับ เพื่อนตะกี้ไปแมคโครมานะครับ ไปเห็น ไส้อ่อนวัวนะครับ ไส้อ่อนวัว อันนี้ ร้อยกว่าบาทเองครับ มีไส้อ่อนหมูนะครับ อันนี้ ม้ามม้ามวัวนะครับ บ้านเขาฮ้องแม่มนะครับ เอามาเดี๋ยว วันพุธเอ๊ะว่าจะทำเมนูเย็นนี้ว่าจะ เอาแม่มเนี่ยปิ้งนะครับ ปิ้งปิ้งแม่มไม่ได้กินเมินแล้วครับ อยากกินแม่มไปปิ้ง ใส่เกลือครับปิ้งเกลืออร่อย ส่วนไอ้ไส้อ่อนครับนี่ ไส้อ่อนวัวกับไส้อ่อนหมูนี่ว่าจะเอา ไปเป็นกับแกล้ม เอามาเลี้ยง เลี้ยงหมู อ่า ที่เปิ่นมามาช่วยวัน เอ่อเตเตตุเข้าครับเตเขาห้องเต เอ่อเตตุเข้านะครับ หลองเข้านะฮะ เพื่อนหลองเข้าเหมือนละที่จะทำ ถือว่าถูกนะครับนี่ครับ เนี่ยครับ อ่าตุเข้าหรือว่าที่ยุ่งเข้านะครับ ที่บ้านของน้าเบิ่มนะที่บ้านบ้านเกิด อันนี้เมินแล้วนะครับสมัย ผมเป็นออนละ ว่าจะเตนะครับนี่ เตมาแปลงใหม่นะครับ อันนี้ของยุ่งเข้าครับหลองเข้านะครับ เพิ่นจะ พรุ่งนี้จะทำการ เตนะครับ ลื้อนะครับลื้อถอน เอามาสร้างใบสร้างใหม่ครับ ขยับมา ขยับมาทางนี้หน่อยนะครับ เพื่อจะทำลงรถนะครับทำลงรถตรงนี้ นะครับ ก็ เดี๋ยวจะไป ทำแม่มปิ้งนะครับเดี๋ยวไปเอาไปแจ้ เอาแม่มไป ละลายน้ำก่อนครับ ครับนี่นะครับแม่มที่ซื้อเมื่อกี้ครับตัว ได้นักถือว่าได้นักแล้วครับนี่ หกสิบกว่าบาทนะครับเดี๋ยวเอามามักนะครับ มักกับมีอย่างนักครับ เกลือนะครับ เกลือแกง ชูรสนะครับ นิดหน่อย แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ <coughs> นี่นะครับ เอากะ คลุกเข้า เข้ากันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปปิ้งนะครับ ครับ เดี๋ยวขอเวลามักสัก สิบนาทีกะ เดี๋ยวเขาก็ปิ้งได้แล้วครับ เดี๋ยวไปปิ้งกันนะครับ นี่นะครับ ครับเราจะมาปิ้งแม่มกันนะครับ แม่มที่เขามักเกลือไว้เกี้ยครับ ปิ้งครับ ปิ้งแบบพื้นบ้านพื้นบ้านเลยนะครับ ปิ้งไฟอ่อนๆไปเลยๆนะครับ ในแม่มมันจะเป็นเป็นเลือดนะครับ เวลาเรามาซอยกินนี่ มันจะรู้สึกหวานหวาน มันๆนะครับ เดี๋ยวปิ้งไปเรื่อยๆกันนะครับ ครับ นี่นะครับ แม่มที่เราปิ้งสุกแล้วนะครับ ได้มาชิมกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับแม่ม นะครับ มาจิ้มครับ อืม อร่อยครับ รสชาติอร่อยเลยครับและกับแกล้ม และก็ฝากติดตามนะครับ ครัวป่าตองมาลองมาลู่ครับ